ได้พัฒนา เราพัฒนาเรื่องของการสอนแล้วก็ใช้สื่อภาษา และทักษะ การที่เรา ไปเรียน ไปเก็บเกี่ยวมาได้ ไปถ่ายทอด ทำทำงานอาชีพเกษตรกรทำไร่ แล้วก็ แม่นี้ค้าขาย อาตมาจะชอบค้าขายมากกว่าเพราะว่าไม่ได้ ตากแดดนะมีลูกชายอยู่สามคน ก็อยาก ให้บวชสักคนหนึ่งเป็นการตอบแทนพระคุณก็ถือว่าได้เชิดชูตระกูลด้วยประมาณนี้ ช่วงนั้นอาตมาก็ได้ยินด้วยก็เลยคิดในใจว่าอาตมานี่แหละคนหนึ่งที่ว่า จะบวชคิดว่าจะบวชนะตอนนั้นแล้วก็เคยตอนนั้นก็น้อมความรู้สึกน้อมที่อยากบวชละ อยากอยากเป็นคนดี ที่ไร่มันก็อยู่ใกล้วัดป่าหนองประพงอ่ะ ตอนบวชนั้นปรารภเรื่องของบวชนั้นโยมแม่ถามว่าจะบวชเรียนหรือจะ บวชที่ไหน ก็เลยตอนนั้นก็คิดว่าอยากบวชอยู่วัดป่าเพราะว่า ไร่อยู่ใกล้ๆวัดป่าก็เห็นพระท่านกิริยาการท่านสงบเรียบร้อยมีศีลมีมีธรรมก็น่าเลื่อมใสก็เลยเป็นเหตุที่ บวชไปนุ่งผ้าขาวอยู่ที่ วัดป่าตอนนั้นก็ประมาณ อายุสิบ สิบห้า
จากเด็กหนุ่มที่ต้องการบวชตามคำแนะนำของคุณปู่ได้ถูกพระพุทธศาสนาขัดเกลาจนซึ้งในรสพระธรรมตัดสินใจที่จะบวชยาวเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนเพื่อเผยแผ่แก่สังคมพระอ๋อน ถาวโรเป็นพระสอนศีลธรรมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวัดสุวรรณารามราชวรวิหารแขวงศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร
ตั้งแต่บวชมาจนถึงปัจจุบันนี้มัน ตอบยากมากเลยว่าพุทธศาสนาให้อะไรเพราะว่ามันให้เยอะมากให้เยอะมากจนเราไม่รู้จะ พูดยังไงพรรณนายังไงแต่แต่เขาตีกรอบไปว่าพุทธศาสนาให้อะไรเราเราได้อะไรจากพุทธศาสนาอย่างน้อย เราก็ได้รู้จักคำว่าศีล ศีลศีลของศีลห้าศีลของพระอย่างนี้ ก็ได้รู้จักสมาธิ ก็ได้รู้จัก ปัญญาของทางพระพุทธศาสนาสอนให้เรารู้จัก ความไม่แน่นอน ที่รู้จักโครงการศีลธรรมในครั้งแรกเนี่ยช่วงนั้นก็เรียนอยู่ที่ป.ตรี มีอยู่ครั้งหนึ่งที่โครงการเปิดมาใหม่ ก็เห็นเพื่อนว่าเป็นไปสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียน ก็เลยถามเพื่อนที่ไปที่มาโครงการนี้มันเป็นยังไง ทางวิทยาลัยมหาลัยเขาบอกว่าก็ ต้องการให้นักศึกษา ได้เข้าไปสมัคร
มีเด็กๆเป็นแรงบันดาลใจในการสอนเกิดความภาคภูมิใจและได้เรียนรู้สิ่งต่างๆจากการสอนปัจจุบันพระอ๋อนถาวโรสอนอยู่ที่โรงเรียนวัดสุวรรณารามราชวรวิหารแขวงศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร
ไปสอนครั้งแรกนี้นี่ ไม่เป็นอะไร ก็แบบว่าใจรัก ก็กล้าๆไปไปสมัครครั้งแรกก็ เป็นโรงเรียนที่เคยเรียนเป็นมัธยมก็กังวลอยู่ก็กังวลว่า กังวลอยู่ว่า เราจะสอนได้ไหม เริ่มสอนไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าก็ ก็พอไปได้ตัวเองก็พอพอไปได้การเตรียมตัวนั้นนะ ก็เราไปสอนแรกๆเราจะวางแผนการสอนไปสอง สองสเต็ปเนี่ยเพราะว่า เราก็จะไปดูบรรยากาศ ที่ห้องเรียนด้วย เพราะเด็กคุยกันไหม ทีแรกการการสอนเตรียมไปเนี่ย เราจะสักคือเราจะพูดสักถามหรือชวนเด็กคุย แต่ว่าถ้าเด็กคุยมากเนี่ยแผนที่แผนที่สองก็คือเราทำ ทำอะไรทำ แบบฝึกหัด ทำแบบฝึกหัดบางครั้งก็เตรียม PowerPoint ไปก็มีโน้ตบุ๊กไป ใช้พลังการสอนใช้ความ ความเพียรเยอะสมาธิเยอะ แต่ถ้ามัธยมนี้ก็จะสอนง่ายหน่อยเพราะว่า เขาเป็นผู้ใหญ่สมาธิดีแล้วก็เขาก็ตั้งใจแต่ถ้ายิ่ง ถ้าตัวเล็กประถมนี่ก็ยิ่งโอ้โห เราต้องอยู่สายตาหรือทุกวินาทีเราอยู่กับเขาตลอดถ้าเด็กดื้อนี่ ถ้าเด็กดื้อนี่ก็ มันจะมีแต่ละห้องจะมีเด็กดื้อ แต่เราต้องเอาเด็กเก็บเด็กดื้อหรือคุมเด็กดื้อให้อยู่ถ้า ถ้าถ้าเอามาอยู่นี่มันจะ เล่นชวนกันเล่นแล้วจากนั้นเราก็จะ กังวลละ เทคนิคก็ครั้งแรกนี่ก็เข้าไปห้องใหม่ๆเราจะให้เขา เราจะให้เขาสวดมนต์ สวดมนต์อรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนก็ เก็บเด็กให้มันเรียบร้อยแล้วก็จากนั้นก็ ให้เขานั่งสมาธิ แต่ว่าใครนั่งได้พระอาจารย์ก็จะมีรางวัล เด็กมันก็ชอบอยากชอบมันก็ มันให้ความร่วมมือแต่บ่อยมากไม่ดี ไม่ดีเพราะบางครั้งเราคิดถึงครูว่าครูไม่มีรางวัลครูก็ยังสอนได้เราก็เลยแต่ว่ามันก็เป็นบางครั้ง ถ้าของมัธยมใหญ่หน่อยก็จะมี PowerPoint PowerPoint ในการนำเสนอแล้วก็ เราจะไปคุยอย่างเดียวก็ไม่ได้ เวลาเราก็ต้องให้มีเด็ก เด็กทำบ้างเด็กนี้จะสอนให้เราเราได้ความรู้จักเด็กเราสอนมากๆมันก็เกิดทักษะขึ้นเรียนรู้จาก ระดับ ประถมต้องสอนอย่างนี้นะ แล้วก็มัธยม ต้นก็สอนอย่างนี้นะมัธยมปลายก็สอนอย่างนี้นะวันนี้เราก็ แล้วก็เราเรียนรู้แล้วก็ไปเรียนรู้จากการที่เราไปเรียนหนังสือนะมีการใช้ PowerPoint อ่าแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เราเข้าไปเป็นพระพิกร แล้วก็เอาวิชาที่เราเป็นนักศึกษาที่ไป สมัครเป็นพระพิกรก็วิชา ตัวนั้นมาใช้ คิดว่าตัวนี้ใช้ได้มาก เพราะว่าการสอนของ ของพระเนี่ยมัน มันไม่ต่อเนื่องเพราะว่าบางครั้งโรงเรียนก็หยุดบ้าง แล้วก็ แล้วก็ เกี่ยวกับมันก็จะมีการสอนออนไลน์พูดถึงระหว่างเราสอนในห้องกับออนไลน์ในห้องมันจะเก็บบรรยากาศ ได้ดีกว่าแล้วก็ทั่วถึงกว่าแต่ถ้าออนไลน์นี้มันจะ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแล้วก็บางครั้งก็ไม่เปิดกล้องเออวันนี้เราก็ คืออารมณ์มันไม่ได้ เราพัฒนาเรื่องของการสอนแล้วก็ใช้สื่อภาษา และทักษะ การที่เรา ไปเรียน ไปเก็บเกี่ยวมาได้ ไปถ่ายทอด บางครั้งก็ผิดถูกบ้าง แล้วก็ยอดตอนนั้นมาต่อเติม ต่อเติม บางครั้งเ เราไปแล้วมันไม่ มันไม่ได้ดังใจ มันก็ทำให้เราได้เรียนฝึกจน รู้สึกว่าเรามีพัฒนาการทุกวันนี้ก็ไม่ได้ตื่น ไม่ได้ตื่นก็สบายเหมือนกับว่าเออ มันอยู่ระดับหนึ่งนะไม่เหมือนที่ครั้งแรกครั้งแรก แล้วก็ไปสอนประถมครั้งแรกมัธยมครั้งแรกมันจะมีความแตกต่างกับ ทุกวันนี้อย่างชัดเจน อดได้ทนได้อยู่ไหนก็สบาย อดไม่ได้ทนไม่ได้อยู่ไหนก็ลำบากอดได้ทนได้คือวิถีชีวิตประจำของวันนี้เรามันต้องต่อสู้ หลายๆอย่างถึงเรามาคิดว่าเราอยู่ไหนมันก็ต้อง สู้หรือว่าต้องไปเจออุปสรรคสังคมจะสอนให้เราแต่ถ้าเราไม่สู้เราไม่อดทนเราก็อยู่กับสังคมนั้นลำบาก